ตรวจเช็คการทำงาน กระจกก่อนนะครับ กระจกขึ้นลงได้นะครับ งานในร้านก็ช่างเร่งมือกันทุกคันครับ พับกระจกนะครับ ปรับกระจกได้นะครับ ปรับกระจกได้ พับได้นะครับ ปกติทุกอย่าง ฝั่งนี้ก็พับได้ ได้ครับ ช่องลมต่างๆนะครับ จะหลวมๆนิดนึงนะครับ ผ่านการใช้งานมานาน ปิดเปิดได้ครับ ปิดเปิดได้นะครับ ปิดเปิดได้ครับ ตรวจเช็คกันก่อน ปิดเปิดได้ครับ หน้าปัดต่างๆนะครับ ระบบจอต่างๆเดี๋ยวดูวิทยุ นะตัววิทยุ
เตียวได้ต่างหาก แต่เตียวได้ เดินได้ คนกำจ้อง ใจ้
เช็ควิทยุนะครับ ควบคุมได้ เร่งเสียง หรี่เสียงได้
หมอนาฬิกา เอา เตียวแหวดให้เนาะ
4 ทวนซ้ำ 0
ได้ ผลผลิตที่มีคุณภาพ แล้วก็ออกได้เต็มที่
เร่งเสียง หรี่เสียงจากพวงมาลัยได้นะครับ ไฟฉุกเฉินออก ปัดน้ำฝน ทำงาน น้ำน่าจะไม่มีนะ กดน้ำแล้วไม่ออกนะครับ กดน้ำไม่ฉีดนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ลิฟต์ไฟสูงได้ แตรดังครับ เปิดไฟหรี่ก็ดับหน้าปัดนะครับ เปิดไฟหรี่ drop นะครับ ถือว่า drop หน้าปัด ครับ